ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ฟาร์มแกะแล้ว นี่ อันนี้ก็ทางเข้านะคะเพิ่งมาครั้งแรก
มาทำไมเนี่ยฟาร์มแกะ
ใช่ อุ้ย มาเที่ยวมาดูฟาร์มแกะก่อนที่จะเข้าไปในนั้น
โอเคไปเราไปดูกันสิ
เออ
ต้องซื้อบัตรเข้านะคะ เด็กผู้สูงอายุ50ผู้ใหญ่เท่าไหร่ผู้ใหญ่เท่าไหร่
80
เท่าไหร่นะ
80
80เมื่อกี้เห็นรถไฟข้างในด้วยอ่ะ
100 ใช่
ไปดูไหม นั่งไหมนั่งรถไฟไหม
ไม่
เอา
<laughs>
เอ๊ะมีหมวกด้วย
ห่วงเด็ก
หมวก เด็ก เอ๋ย
โอ้
ฟาร์มแกะหรือฟาร์มแพะเนี่ย ไหนอะ เหมือนแพะไหมอันนั้นเหมือนแพะเหรอใช่เหรอ เดินตามไอ้ อยากกิน
มีใจกันเล่นนะ
ลุงแจ้งอย่างว่ามาเดินตามลุง
เด็กตรงนั้นต้อง
นี่มีแผนที่ด้วย ตอนนี้เราจะไปเที่ยวที่สำคัญกันที่ไหน
ที่ไหน
ที่เขาไปกันเนี่ยจะไปไหน
ไม่รู้เหมือนกันค่ะตามเข้าไป
นู่น เขาพาเรามาที่นี่
ห้องน้ำ อะไรเนี่ย
ห้องน้ำ รถไฟเล่นคนละ20ปะ ปะนั่งไหม เนี่ยรถไฟแบบเนี้ยรถไฟแบบเนี้ย นี่วนรอบฟาร์ม เดี๋ยวพาเจสซี่นั่งรถไฟ โอป้านั่งไหม 안녕하세요
Yes.
โอ้ พูดกับโอป้าหน่อยสิเจส ซี่
Yes, no, okay.
เอา
เฮ้ย
มาจากประเทศอะไร
โอ้ย
โอป้ามาจากประเทศอะไร เกาหลีใช่ไหม
เกาหลี
เกาหลี
เกาหลีทักทายเพื่อนๆหน่อย
Hello.
เอ้ย เกาหลีเขาไม่ได้ทักทายแบบนี้
อ๋อ
เขาทักทายว่าไงเจสซี่ด่วน
สลังเฮโย
อัน
<laughs> 사랑 해요 사랑해요แปลว่ารักไม่ใช่เหรอ
ซาเฮียว
ลืมแล้ว คุณยาย ทักทายว่าไงคะ
ไซโยนาระไหนไซโยนาระ
さよなら。
<laughs> พี่มิ้นทักทายภาษาเกาหลีว่าไงเหรอ
안녕하세요。
อานานาส
안녕하 세 요。
โยนาระแปลว่าลาก่อน
안녕하세요。
โอเค ไปนั่งรถไฟกันค่ะ เล่นด้วย โห เปิดหลอกล่อเจสซี่มากเลย เครื่องเล่น
คันหู
โอป้าทำอะไร
ไม่รู้เป็นอะไร
เอาคันหู
ไม่ดีเต็มเลยอะ
คนสวย ไม่ถ้าไม่มีพี่ภูมิไม่มีอาหารให้กระโดดถีบเลยนะ น้องหรอ
ไม่ซื้ออาหารสัตว์
ค่ะซื้อค่ะแป๊บนึง
โอ้ย
เชื่องอะเจส
เนี่ย นี่มา
น้องเชื่องมากเลยอะดู เออเดี๋ยวเราซื้ออะไรให้น้องดีกว่า
เมื่อกี้มันเอาเขาเกาตัวเอง
อุ้ย
วาย
เสียงนี้
ดองกี้
ดอกกี้ ลาเหรอเป็นลาใช่ไหมแล้วนี่อะไรเต็มเลยเนี่ย
แพะ
อุ้ยอยากจับแต่กลัวมันแบบเอาเข่าชนอ่ะเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
อุ้ยอันนี้จับได้มันเชื่องมากเลยเขาเมื่อกี้เขาเฮ้ยมันเดินมาหา
ไหนตัวเองยิ้มหวานหน่อยลูก น่ารักจังเลย
ซื้อผัก
นี่ตัวน้อย
ตัวเล็ก